นี่พี่ยังกล้ามาเสนอหน้าที่ศรีวรรณานี่อีกเหรอ
ทำไมฉันต้องไม่กล้าด้วย ในเมื่อคนหน้าด้านอย่างแกยังกล้าอยู่ในวงการเพลงจนถึงทุกวันนี้ได้เลย
พี่เทพ
ฉันไม่ใช่พี่แก ความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างแกกับฉันมันหมดไปตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีก่อนแล้ว
ต่อไปนี้เนี่ย ถ้าฉันจะทำอะไรเนี่ย ฉันจะไม่เกรงใจพี่อีกต่อไป
อย่ามาทำเป็นพูดเหมือนคนมีจิตสำนึกหน่อยเลยถ้าแกมีนะ คงไม่ทำให้เรวดีต้องช้ำใจ
พี่เทพ
คุณจะทำอะไรครูเทพ
มันเรื่องของผู้ใหญ่ เด็กอย่างเธออย่ามายุ่ง
ครูเทพเป็นครูที่ฉันเคารพฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรไม่ดีครูเทพแน่
อย่ามายุ่งกับเรวดี
นี่ คุณทำลงอยู่ตรงนี้นะ ฉันเคารพพี่เทพมาก คุณจะมาทำแบบนี้กับพี่เทพไม่ได้
ช่างเถอะล่ะ ครูไม่เป็นไรหรอก ฉันเข้ามาเพื่อทำงานให้กับวงฮักเสดิร์ดเท่านั้น ถ้าไม่จำเป็น เราคงไม่ต้องมีอะไรมาเกี่ยวข้องกัน
แต่พี่อย่าลืมนะ ฉันมีหน้าที่ดูแลทุกอย่างในศรีวรรณา ถ้างานไหนมันไม่ดีพอ ฉันจะไม่ปล่อยผ่านเด็ดขาด
คงไม่มีวันนั้นหรอกค่ะ ครูเทพไม่มีวันทำงานออกมาไม่ดีแน่
ฉันจะคอยดู
ล่ะ คือไปเว้ากับครูทำลงจังสันต่อไปครูเทพกับเฮ็ดงานอยู่พี่ยากตัว
ไม่มีใครทำอะไรครูกับวงได้หรอก ผลงานน่ะ จะเป็นสิ่งปกป้องพวกเราเอง
ครูเทพเห็นสัญญานี้แล้วน่าจะพอใจ
แต่ก็มีคนไม่พอใจวงฮักเสดิร์ดกับครูเทพมากเลยนะ ถึงขั้นส่งรถตู้ไปกลั่นแกล้งแบบนี้
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าฝีมือใคร
เสียดายนะครับที่เราตามจับคนขับรถตู้ไม่ได้ที่บริษัทก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย เราไม่มีหลักฐาน พูดอะไรไปคุณไทยทองคงไม่เชื่อ
ก็ยังดีที่พวกเขามาออดิชั่นทัน แถมยังทำออกมาได้ดีจนผู้บริหารพากันพอใจ แต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณสิริมายาจะหาทางเล่นงานพวกฮักเสดิร์ดอะไรอีก
จะมาไม้ไหนฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้น ฉันจะต้องทำวงฮักเสดิร์ดให้เป็นที่ยอมรับของทุกคนให้ได้